จะเป็นยังไงถ้าผมทำคอนเทนต์ที่ไม่สามารถเป็นไปได้ครับ ในวันนี้นะครับทุกคนเป็น อี พี แรกนะครับผมก็เลยจะเป็นคนเลือก challenge เองนะครับทุกคนครับแต่ว่าในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะให้คนดูทางบ้านร่วมเล่น challenge กับผมนะครับทุกคนครับกติกาง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่กดแชร์คลิปนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็คอมเมนต์สิ่งที่จะห้ามผมมานะครับทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ห้ามผมได้แค่สี่ข้อนะครับผมแต่ว่าขอที่แบบว่ามันเป็นไปได้นะครับอย่างเช่นห้ามใช้ปืนทั้งเกมห้ามยิงคนเลยแต่ว่าเอาแชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น Impossible Challenge ไปนะครับและ Impossible Challenge ในคลิปนี้นะครับอย่างแรกที่ผมจะไม่ทำเลยคือผมจะไม่เก็บปืนทั้งเกมนั่นเองครับและอย่างที่สองนะครับผมจะเอา skill ที่ผมไม่ถนัดไปเล่นนะครับนั่นก็คือตัวละครลิงนั่นเองนะครับตัวละครลิงในช่องผมเนี่ยแทบจะไม่มีคลิปที่ผมเล่นเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบมันนะครับและข้อที่สามนะครับวันนี้ผมจะไปใน map คนเดือดนั่นเองนะครับทุกคนคือแบบคนเดือดนี่ใช้ปืนเรายังแชมป์ยากเลยนะเออวันนี้เราจะใช้แค่หมัดนั่นเองนะครับทุกคนเออแล้วมาดูกันว่านะครับในคลิปนี้นะครับผมจะเอาชนะได้แชมป์สักเกมหรือเปล่านะครับทุกคนครับคลิปหน้านะครับทุกคนสามารถร่วมเล่นกับผมได้ลองห้ามผมมากดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะครับทุกคนแล้วกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจหรือเป็นใน
หายตัว
YouTube ก็ได้นะครับทุกคนสามารถทำได้คอมเมนต์เข้ามานะครับผมจะเลือกคอมเมนต์จากทางบ้านมาทำคลิป Impossible Challenge ในคลิปหน้าหากใครได้เป็นผู้ถูกเลือกมีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคนใครไม่กดไลค์ก่อนไปดูขอให้มือเป็นง่อย เอาเลยครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัวเกมไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่ขอลงมา play ก่อนเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเอาอ่ะมุ่งหน้าไปที่ตรงนี้เลยมีอยู่สององค์คงเครื่อง skill ลิงทำงานขอรอบเลนหน่อยโอ้โหแล้วซัดกันเลยแล้วซัดกันแล้วคือมองไม่เห็นแน่นอนมองไม่เห็นแล้วก็ซัดเข้าไปเอาเฮ้ยซัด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 ตั้ง
หายตัว
ice wall ก่อนเพื่อความชัวร์ชัวร์ชัวร์ เมาเมาค้างเมาค้างเออไอ้ดีบีไอวออย่าน้องอย่าจุกอย่าจุกอย่าจุกเพราะพี่น่ะจุกว่ะพี่น่ะราชาจุกมูแดงอ่าไอ้น้องอย่าอย่าอย่ารอบนี้นี่คือผมจะไม่เก็บปืนแล้วก็จะเล่นแต่หมัดทั้งเกมเออไม่ได้ทำคอนเทนต์อย่างนี้มานานแค่ไหนแล้วนี่น่าจะประมาณสิบปีแล้วป่ะ <laughs> ยอกหลายสิบปีนะฮะเอ้ยก่อสามก่อสามอึ๊บอึ๊บเฮ้ยไอวอลสองลูกสวยโหแต่ว่าแมปมันไม่แบบไม่มีที่แอบเลยว่ะคนดู <laughs> เราอาจจะไม่ได้แชมป์ก็ได้นะครับแต่ว่าลองดูลองดู แหมท้าเข้ามาก็จัดให้ ไปโหเห็นสไนแล้วอยากจะจับ เดี๋ยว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  อะไรครับท่านผู้ชมครับ เราจะค่อยๆย่องเข้าไป นะครับท่านผู้ชม เอาละครับมันจะไม่เห็นพวกเราออกมาครับหลังบวกกันนะครับท่านผู้ชมครับบวกกันแล้วจังหวะจังหวะนี้ขอต่อยก่อน <laughs> แล้วขออีกตัวอย่ามาจุกอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยสองหมัดสามหมัดแล้วหลบท่านผู้ชมวันนี้แล้วก็จุกแล้วก็ซัดแล้วก็ต่อยแล้วมันก็หนีเฮ้ย ไอ้นี่ ยื้อยังอ่ะยื้อจะมาเดินอย่ามาวิ่งอย่างงี้หัวทิ่มนะเหมือนชนกำแพงเอาว่ะอุ้ยไม่ได้เล่น skill ลิงมานานแล้วก็สนุกดีสนุกดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันก็ธรรมดาแหละมันเรียกว่ามันตกยุคไปแล้วนะเออก็เลยมี skill อื่นที่ดีกว่าคนก็เลยไม่ค่อยจับแต่มันก็ยังดีอยู่เลยนะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะเออต้องโผล่มาแล้วนะโผล่มาเมื่อไหร่สบายใจเลยนะคุยกับใครเนี่ยเหมือนจะอยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยอยู่ข้างบนจริงด้วยอ่า มีสิทธิ์มีสิทธิ์ Impossible Challenge ขอบอกเลยว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมครับเออหมัดทั้งเกมใน map คนเดือดอันนี้จริงๆใช้ปืนก็ยังที่หนึ่งยากเลยนะเนี่ยมาใช้หมัดก็จะอยู่ข้างบนครับท่านผู้ชมเอาลงมาแล้วจังหวะนี้ซัดเข้าไปจังหวะนี้ไอ้น้องเองไม่ได้กินพี่พี่ขอบอกเลยว่าการเรียนการลำมวยเนี่ยพี่เรียนมาเยอะกันพี่ขอซัดก่อนเลยนะน้องนะการลำมวยเออเดี๋ยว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 ไม่เท่าไหร่น้องไม่เท่าไหร่น้องไม่คมไม่คมอ่าเดี๋ยวพี่จะสอนการลำมวยที่ถูกต้องถูกวิธีให้จังหวะนี้มาแล้ว แม่งเอ้ยตัวสุดท้ายไม่ได้ที่หนึ่งได้ยังไงวะเนี่ยอุ้ยงั้นไม่เป็นไรขอเริ่มเกมที่สองแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเอาว่ะอ่ารอบนี้เราเรารู้ trick เรารู้ trick แล้วเรารู้ trick แล้วเออน่าจะไหวแล้วน่าจะไหวลงบ้านหลังคาแตกคิดถึงมากพีคเก่าเก่าจริงๆพีคเก่ามันดูมีเอกลักษณ์กว่านะมันมีที่แบบ ที่แบบ อะไรอะพูดอะไรอีกอะ <laughs> จะพูดอะไรลืมอีกแล้วเออคือจะพูดอะไรลืมตลอดนอกบ้านนะครับท่านผู้ชมต้องมาแล้วจังหวะนี้เฮ้ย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 ไม่เห็นคือมันต้นไม้มันตั้งอยู่ตรงนี้นานแล้วคือมันเดินได้ด้วยปกติเลยคือต้นไม้นี่มันเป็นประดับ map ประดับ map ไม่มีอะไรไม่มีคนเนี่ยต้นไม้มันเดินขึ้นกระไดได้ปกติ ไม่มีอะไรต้นไม้อยู่เออแต่ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีอ่ามา <laughs> เดินด้อมตรงนี้เฮ้ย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  เฮ้ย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  เสียงอยู่แถวนี้ เสียงอยู่แถวนี้ หูยากเก็บปุ๊บ มาดิโอ้โหถูกซองซองซอง ตัดสินใจเข้าไปโอ้โห ดีนะสะบัดสะบัดมาเสยพอดีแบบนี้ต้องมีภาพประกอบและภาพประกอบเออคนตัดใส่ด้วยนะ คนตัดบอกลำบากกูอีกแล้ว อ้าว <laughs> มันเดินเข้าไปแล้วก็ตบหัวแบบว่าไอ้น้องเอ็งมายืนทำอะไรตรงนี้ตบให้มันยืนทำอะไรตรงนี้ก็ตบให้เลยเหลือสี่คนว่ะทุกคนเอ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับเราไหวแน่นอนครับท่านผู้ชมรอบนี้บนบ้านไม่มีใครเช็คแล้วเคลียร์เคลียร์แล้วผ่านอุ้ยอุ้ยตรงนู้นตรงนู้นพวกกันไปเลยแล้วกันนะจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่า skill นั้นเรายังไม่ทำงานนะดิ skill เอ่อแปลงร่างของเราเป็นพุ่มไม้เอ๊ะเดี๋ยวเหมือนเหมือนข้างบนนี้จะมี ไม่มีหรอก เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหลูกซองจุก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 โอ้ยเดี๋ยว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 เลยขอขอขอยกธงขาวเวลานอกครับเวลานอกอ่าฮะ อุ้ยโอ้โหยิงกันขอลงเลยแล้วกันครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้เอ่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับคือเอ่อเมื่อกี้มีก็อดซิลล่ามันเดินผ่านบ้านผมนะฮะเมื่อกี้นะฮะไม่มีอะไร
โอเค
เอาล่ะไปโรงเรียนครับทุกคนครับเช้าๆแบบนี้เราต้องไปโรงเรียนโรงเรียนใครมันตั้งฉันขยันตั้งชื่อว่าเป็นโรงเรียนเฮ้ยแปลงร่างก่อนเดี๋ยววันนี้ บวกไปเจ้าอุ้ยอุ้ยสไนเลยนะมาชิดเอาว่ะตัวนี้ตึงแล้วไอวอลแป๊บซี่ไงไอวอลเอสนี่ว่ะมาจังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่เห็นไม่เห็น
Nope, nope, nope.
ย่องมาซอยซอยซอยไม่ตาย ซอยซอยซอยโอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงยิงยิงโอ้ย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  เอาล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว วึบ แล้วมาตรงนี้ก็ล่วงไปดี เออ เอาเรื่องจะแจด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาเล่นกับไฟแล้วแปลงร่างจะไม่ดีโอ้โหเริ่มเซียนเริ่มเซียนเขาบอกเลยว่าผมอาจจะเป็นราชาอ่าหมัดทั้งเกมโนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครแข่งกับผมเลย <laughs> เออมีอยู่คนเดียวจะไม่เป็นโนหนึ่งได้ยังไงเดี๋ยวนี้ก็แบบเขาบอกเลยว่าเขาแข่งกันเป็นราชงราชาพี่เนมขอแข่งเป็นต้นไม้ที่ขึ้นลาแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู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 โหกำลังซัดกันด้วยถ้าทางจะไม่เห็นเราอย่างนี้เราก็วิ่งชิว เออหรือเห็นปะ ไม่เห็นไม่เห็นเอ้ยหรือเห็นปะ ไม่เห็นละเออไม่เห็นไม่เห็นนี่ไม่เห็นไม่เห็นเอ๊ะหรือเห็นปะ ไม่เห็นไม่เห็นเออเอ้ยเอ๊ะหรือเห็นปะ ไม่เห็นแหละไม่เห็นแหละ เอ๊ะหรือเห็น เอาเห็นเอาไม่เห็นเห็นเออเห็นเห็นเออตายซะแล้วกัน <laughs> เฮ้ยอย่าลุกอย่าลุกขึ้นมานอนแล้วนอนเลยเก็บก่อนเข็มชุบขอบคุณครับ เอ๊ สวยพี่สวยพี่ สวยพี่พี่สวย สวยพี่สวยพี่อะไรเนี่ย อุ๊ย สวยมวยเขาไม่เห็นเราครับท่านผู้ชมครับ
หายตัว
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม เบาๆนะครับ เราหลบหลังต้นไม้ก่อน เออโอ้ โหมึงอัดหลังกูเห็นได้ยังไงเห็นได้ยังไงล่ะไอ้นี่โปครับคนนี้โปแน่ๆอย่าเข้ามาปิดก่อนปิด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 หมดแล้วเปิดเวลาทำการนะครับผมแล้วจะเปิดอีกทีในสามสองความนอนก่อนแล้วจะก่อนนี้อย่าเดี๋ยวโดนอย่าอย่ายิงโอ้โอ้โอ้จะเอาเมาส์ค้างค้างเออโอ้โหเมาส์ค้างถูกเวลาถูกที่เดี๋ยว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 เออไม่ถูกเฉียวหูเฉียวหูเฉียวหูว่านอน อย่ามาเดินตรงนี้ไอ้น้อง สี่คิวไปดี โอ้โหเอาว่ะสุดท้ายแล้วจะจะได้ไหมเนี่ยนะครับถ้ายังไงได้แชมป์หรือไงก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะกำลังใจกำลังใจและอยากให้ทำอะไรในคลิปหน้าแบบ Impossible Challenge ก็คอมเมนต์บอกมานะครับแบบคอมเมนต์มาว่าแบบเอ้ยอยากให้พี่ทำอันนั้นทำอันนี้ขอสักสี่ข้อนะเฮ้ยจะปุ๊บไม่เห็นนะฮะไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นหรือว่าเห็น เอ๊ะไม่เห็นแหละเออไม่เห็นไม่เห็น เอ้า ใครเนี่ย สวัสดีครับ เอ้าตัวจริงไปไหนแล้ว ตัวจริงอยู่ไหน เดี๋ยวนะอย่ามาใช้ตัวปลอมนะเย้ยโอ้โหโอ้โหทำไมวางไงวะนี่เจ็ดสิบห้าจังหวะนี้เอ้ยจะหลบหลบจุกหลบและจังหวะนี้เอ้าออกออกไปเรียบร้อย วู้ฮู้ ทำได้เฉยเลยโอ้โห เก็บคอเลยโอ้โหทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนใครดูในแฟนเพจนี่กดแชร์นะใครกดแชร์นี่ขอให้แบบคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยแบบไม่ให้การบ้านสักหนึ่งอาทิตย์ให้จังเลยไม่รู้จะให้ทำไมนักหนาแค่นี้ก็แบบกลับบ้านมาก็อยากจะพักผ่อนนี่บ่นทำไมเนี่ยไม่ได้เรียนอยู่เนี่ยนะเอาละครับทุกผู้ชมครับในคลิปหน้านะครับอยากให้ผมทำ Impossible Challenge อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์ของท่านผู้ชมมาทำ Impossible Challenge ในคลิปหน้านั่นเองนะครับทุกคนครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่จะคอมเมนต์เนี่ยต้องกดแชร์ก่อนนะครับใครที่ไม่กดแชร์จะไม่เอามาเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ